สวัสดีครับผมวันนี้ผมพาเบิ่งความเป็นไปมาของกันไอ้บุญตักบาตรเทโวนะครับผมมาฟังจากเสียงปากผู้เฒ่าเลยครับผม เอาครับผม
เสด็จลงมาบัดนี้มาโปรดทางสัตว์ทางทางฝ่าย ทางทายกทายกาที่อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยผู้มาอุ้มลงมาว่าแต่พระมาลัยเพิ่นบินลงมานะ
โอ้ นี่บอกครับความเป็นไปเป็นมาของการในตักบาตรเทโวนี่ไหม
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม
มื้อนี้มื้อนี้ล่ะ เป็นกำหนดเพิ่นลงมาคือมาโปรดสัตว์นี่ล่ะ
โอ้คือมาโปรดสัตว์
เพิ่นว่าพระมาลัย
โอ้ บัดนี้
เพิ่นก็เลยบินเพิ่นเลยจัดไอ้ ตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโว
เออคำว่าคำว่าเทโวนี่มีอิหยังอิหยังมีข้าวสารอิหยังแล้วแต่แล้วแต่สิเอามาใส่เพิ่นคือเป็นของกินนั่นล่ะของดำรงชีวิตของของมนุษย์นั่นล่ะ
เออ ก่อนที่มีก่อนที่มีคำว่าตักบาตรเทโวมาอันบ่
ของใส่ เออ มันมาแต่ภาคพุทธกาล
อ๋อครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นประจำศีลอยู่ไสก่อน
เพราะว่า พูดพูดเทิงสวรรค์ชั้นฟ้าน่ะเพิ่นดาวดึงส์
เออชั้นเจ็ดชั้นแปดพุ่นล่ะ
แต่เฮาบ่เห็นดอก
ว่า
แต่ว่าคันเว้าแล้วก็อย่าไปจำครั้งได้อย่าเสียครั้งถ้าเพิ่นตัว
โอ้ถ้าเป็นตัวอันบ่
เออ
เอาอย่างสมมติว่าอยู่วัดเฮาเนี่ยรอบแรกเพิ่นใส่หยังครับ
เอาอันนี้เฮาก็ใส่ไปแล้วผู้ใดมีปัจจัย
ใส่ใส่เงิน
อ๋อปัจจัยบ่
ปัจจัย
ปัจจัย ปัจจัยปัจจัยทานัง
โอ้
คือการเงินนี่ล่ะปัจจัย
อ่า
รอบสองนะครับ
แล้วก็เขาก็ใส่ เขามี ข้าวต้มขนมอิหยังอยู่ติเฮาก็ใส่
บ่ข้าวสารอาหารแห้งนี่บ่
สารอาหาร
เออ
ยารักษาโรคต่างๆ
ผู้ใดมีคันมียารักษาโรคมีมีมีโอสถ
โอ
ก็ใส่ไป
้
เฮามีหยังก็ใส่ไป คือ คือเฮานี่ล่ะ คือเฮาครองเรือนนี่ล่ะเฮามีอิหยังแหน่เรื่องแค่เฮามีแนวกินแนวอยู่
ว่า
ทางทางเพิ่นก็ดำรงชีวิตคือกันแต่ว่ามันต่างสถานะกันผู้หนึ่งอยู่ในเพศบรรพชิตเฮาอยู่ในคฤหัสถ์
อ่า
มันต่างกันเฮาสามารถที่สิมีคู่ครองได้แต่เพิ่นบัญญัติไว้ว่าบ่ให้มีคู่ครอง
อืม
บ่ให้มีแม่หญิงเข้าไปยุ่งไปเกี่ยว
โอ้ครับผมบัดนี้รอบสุดท้ายนี่ก็ขึ้นใส่นี่บ่
เออในวันสุดท้ายเฮาเอาข้าวใส่
เออข้าวเหนียว
เป็นหยังเพิ่นก็แยกจังซี่ เพิ่นแยกปัจจัยออกไปเพื่อว่า มันสิบ่ได้หายากอันนี้ความคิดพ่อใหญ่เด้
ฮะ
ปัจจัยนี่มันสิบ่ได้หายากมันสิบ่ได้ค้นอันอื่นมันสิ มันไปทับไปถมกันเงินแล้วคันใส่พร้อมกันนะ
บ่ โอ้ก็เลยใส่เป็นรอบๆบ่
อันนี้ความคิดของพ่อใหญ่เด้
มันก็สิเป็นแนวนั้นล่ะ
เริ่มใส่ปัจจัยรอบแรกปั๊บอยู่เขามากระเทจวกมามีแต่ปัจจัยมีแต่เงินมีแต่นี่แหละ
โอ
คันสิไปใส่ร่วมกันหมดมันตีกันเอาตัวสิไปค้นอยู่หั่นบาดนี้มันหลายบาดนี้มันนั่นแล้วบาด
้
บ่ายสามก็บ่แล้วแหล้ว
เออมันหลายอันเลย
สิไปค้นบ่แล้ว
แสดงว่านั่นภาคอีสานกับภาคอื่นนี่มีคือกันบ่
ภาคกัน
ภาคกลางภาคใต้ภาคนี้มีเขาจัดคือกันบ่
ภาค ภาคกลางมัน ก็ได้ยินอยู่ได้ยินเขาว่าอยู่
อืม
ตักบาตรเทโวได้ยินอยู่แต่ว่าเขาสิจัดแบบใดบ่ฮู้จัก
บ่ แต่ว่าภาคอีสานนี่ต้องมีแม่นบ่
ภาคภาคอีสานนี่ก็มีลาวลาวก็มีคือกัน
ลาวก็มีคือกัน โอ้
อ่ะ
เอาครับผมขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับผม